ครับผม จิตน้องเล็กเอาเบิ้งเป็นยังไงรอลื่นแล้ว <laughs> นี่ครับ สาวเนื้อขึ้นเบิ้งนะครับผม เอ้ยสวยงามหลุดตุ๊บได้การ ไม่ยองใยนะครับผม เกี่ยวง่าย ดูดจวบจวบ นี่ครับหนึ่งโบผ่านไป สามสิบกิโลกรัมนะครับผมวันนี้ล่อเล่นกินจะจัดไปหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะครับผม ขอบคุณศิษย์น้องจากท่าโพสีนะครับผม มาคนเนี่ยให้ <laughs> ข้างเพิ่นกับมีนะครับท่าโพสีปีนี้ติดต่อหนึ่งหกหกเก้าครับผม เทศบาลตำบลท่าโพสีนะครับ มีเหยื่อตกปลากดให้นะครับผมเพิ่นทำงานอยู่หันนะครับ ศิษย์น้องเล็กนะครับผม ตัวนี้จะเดินทางไปโซนโค้งนะครับอำเภอโพไซนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมแล้วก็ ส่งทั่วประเทศไทยนะครับผม เอาไปทดลองทดสอบได้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นงานนาฝ้ายนะครับผมหรือว่าล่ำห่วย แต่ว่านาฝ้ายนี่ก็ ดกดวกครับผมเหรียญม้วนๆหมายมหาชนนะครับผมเขาพาได้เลย เล่นได้เลยนะครับผม รับรองมาหาใช้แน่นอนนะครับผม โอเคครับนี่ สวยงามแล้วที่น้องเดี๋ยวขอทางบาน โอเคครับผม บรรจุภัณฑ์เรียบร้อยนะครับผมในถังบ่มอีกสิบห้าวันทำการได้เลยนะครับผม พยายามเบิ่งเนื้อเยื่อครับ เงามันยิบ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 นี่ในเรื่องครับผมสวยงามนะครับ เนียน เนี่ยครับ เงาเงายิบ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 โอเคครับผม รอติดตามอีกสิบห้าวันครับ เดี๋ยวเปิดให้ชมอีกครับผม ผมสองโบผ่านไป นี่ครับเปิดในซี่น้องตัวนี้ ในถังมีเหยื่อด้วยครับผม เนี่ย โบที่สอง เหลืออีกสองโบครับ จบงานวันนี้ ยาวไปครับผม มาทานนี่ครับ ผู้สวยมือนี้ จากท่าโพสีซิดน้อง เต็มระบบปีนี้แม่นบ่
ครับเต็มครับปีนี้
<laughs> เดี๋ยวถ้าสนใจเงี้ยนะครับผมทางอำเภอเดชอุดมนะครับทางตำบลท่าโพสีนะครับผมอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม เชฟหนุ่มจัดการให้ ปรุงแต่งเรียบร้อยอาหารปรากฏ อาจารย์ใหญ่กำลังเคี่ยกระมังไงครับ <laughs> โอเคครับผม